เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นสไตล์บ้านสวน บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆถึง 127 ตารางวาเลยทีเดียว มีพื้นที่เหลือๆไว้จัดสวนหย่อมไปปลูกต้นไม้ผลไม้ทานได้สบาย ภายในสวยสะอาดครับ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แปลงนี้เจ้าของขายเองราคาคุ้มค่าแน่นอนครับ ต่อเติมทำไว้แล้วเรียบร้อยห้องครัวใหญ่มากเลยครับ กว้างขวางเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานอย่างใหญ่ครับ มีห้องครัวในครัวนอกเลยนะครับ ห้องน้ำสะอาด มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะครับปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมได้สบาย ปลูกพืชผักสวนครัวก็มีพื้นที่เหลือๆเลยนะครับ แปลงนี้ พิกัดอยู่ตำบลกุดลาดครับหมู่ 12 มี GPS ให้ด้วยครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ ตัว GPS อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย รวมถึงเบอร์โทรเจ้าของด้วยอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงเข้าไปได้ ราคาอยู่ที่ 2,390,000 บาทครับ หลังนี้สวยสะอาดพร้อมอยู่สภาพดี ติดถนนนะครับเดินทางสะดวกสบาย กุดลาดนะครับ หมู่ 12 สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ